สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ go on with Ganit มาชวนทุกคน go on ไปด้วยกันค่ะ วันนี้นิดจะพาทุกคนไปผจญภัยในเมืองที่เต็มไปด้วยจินตนาการและศิลปะที่ไม่เหมือนใคร ที่ Barcelona ประเทศสเปน และจุดหมายของเราในวันนี้คือการตามรอยสุดยอดสถาปนิกผู้สร้างสรรค์ผลงานระดับโลก AntoniGaudi เริ่มต้นที่แรกกับสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นสะดุดตาที่สุดแห่งหนึ่ง CasaBatllo ดูสิคะ หน้าตาของอาคารแห่งนี้ช่างน่าทึ่งจริงๆ Gaudi ได้รับแรงบันดาลใจจากอะไรมาสร้างบ้านหลังนี้ หลายคนเชื่อว่าเขาสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยเพื่ออ้างอิงถึงตำนานนักบุญจอห์นพิชิตมังกร ลองสังเกตลายกระเบื้องโมเสกสีสันสดใสบนหลังคาที่คล้ายเกล็ดมังกรนั่นสิคะ หรือดูหน้าต่างและระเบียงสิคะ รูปทรงคล้ายกระดูก หรืออาจจะเปรียบได้กับสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ทุกส่วนโค้งมนลื่นไหล ไร้เส้นตรงที่น่าเบื่อ บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่บ้าน แต่คือผลงานศิลปะที่มีชีวิตจริงๆค่ะ ที่นี่ไม่ใช่แค่ตึก แต่มันคือการเดินทางเข้าสู่จิตใจของศิลปิน ทันทีที่เราก้าวเท้าเข้าไปอ่ะ ความรู้สึกแรกคือความโค้งมนที่ไม่มีที่สิ้นสุดทุกมุมทุกส่วนถูกออกแบบให้ลื่นไหลเหมือนน้ำ ทุกรายละเอียดของงานไม้ งานหิน เต็มไปด้วยการเลียนแบบรูปทรงจากธรรมชาติอย่างแท้จริง ความอัจฉริยะที่สุดคือการผสานความเก่าแก่เข้ากับความล้ำสมัยค่ะ เราได้สัมผัสกับนิทรรศการที่พาเราไปสำรวจจุดกำเนิดแรงบันดาลใจของ Gaudi จากธรรมชาติ ด้วยเทคโนโลยีโดมฉายภาพและเสียงที่ชวนดื่มด่ำ และที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือประสบการณ์ดิจิทัล สามร้อยหกสิบ องศา ที่นี่ใช้ เอ ไอ ในการตีความจินตนาการของเขา ผ่านสีสันและรูปทรงที่หมุนวนรอบตัวเรา มันคือการระเบิดของความคิดสร้างสรรค์ที่ทำให้เราได้เห็นโลกผ่านสายตาของ Gaudi อย่างแท้จริง มาต่อกันที่บ้านอีกหลังที่ไม่แพ้กัน CasaMila หรือที่รู้จักกันในชื่อ LaPedrera ที่แปลว่าเหมืองหินค่ะ แค่เห็นด้านนอกก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงเรียกแบบนั้น ผนังหินอ่อนคล้ายคลื่นทะเล หรือภูเขาหิน ทุกส่วนของอาคารเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหว ไม่มีเส้นตรงแม้แต่น้อย แต่ไฮไลท์ของที่นี่จริงๆอ่ะคือดาดฟ้าค่ะ ที่นี่คือสนามเด็กเล่นของจินตนาการ Gaudi ปล่องระบายอากาศและปล่องไฟถูกออกแบบให้เป็นรูปทรงคล้ายนักรบโบราณ หรือรูปทรงแปลกตาที่ไม่เหมือนใคร Gaudi ใช้กระเบื้องโมเสกแตกๆ หรือที่เรียกว่า trencadís มาตกแต่งจนกลายเป็นประติมากรรมที่น่าทึ่งบนฟ้า เป็นการผสมผสานฟังก์ชันการใช้งานเข้ากับศิลปะได้อย่างลงตัวที่สุด เราจึงเห็นทุกอย่างที่ Barcelona เต็มไปด้วยความลื่นไหล รูปทรงของต้นไม้ กระดูก เกล็ดมังกร หรือคลื่นทะเล จากการเดินทางของเราในวันนี้ทำให้เราได้เห็นถึงเอกลักษณ์ของ AntoniGaudi อย่างชัดเจน สถาปัตยกรรมของเขาไม่ใช่แค่โครงสร้าง แต่คือการผสมผสานศิลปะศาสนาและธรรมชาติเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เขาไม่ชอบเส้นตรง เพราะเขาบอกว่าเส้นตรงเป็นของมนุษย์ ส่วนเส้นโค้งเป็นของพระเจ้า เราจึงเห็นทุกอย่างที่ Barcelona เต็มไปด้วยความลื่นไหล รูปทรงของต้นไม้ กระดูก เกล็ดมังกร หรือคลื่นทะเล ทั้งหมดนี้เนี่ยถูกถ่ายทอดออกมาเป็นสถาปัตยกรรมแบบโมเดิร์นิสเมอร์ที่เต็มไปด้วยจินตนาการและสีสัน เป็นประสบการณ์การเดินทางที่เติมเต็มทั้งความรู้และแรงบันดาลใจจริงๆค่ะ แม้คลิปนี้จะจบลงแล้ว แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าทุกๆการเดินทางเราจะพบว่าสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น ล้วนแล้วแต่มีดีไซน์ในทุกๆที่ เช็คเช่นเดียวกับความรักและการใช้ชีวิตที่เราสามารถดีไซน์เองได้ค่ะ ดีไซน์ให้ความรักของเรามีเรื่องราวที่ไม่ซ้ำใคร และดีไซน์ชีวิตให้เป็นในแบบที่เราต้องการค่ะ อยากให้นิดพาเที่ยวที่ไหนใช้ชีวิตอย่างไร คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะคะ ชอบไม่ชอบอะไรบอกได้เลยค่ะ นิดจะได้พัฒนาช่องต่อไปค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาเที่ยวกันต่อกับ Go on with Ganit นะคะ บาย